มาสค์ไรเดอร์ริวคิคาเมนไรเดอร์ยุคเฮเซที่เป็นการต่อสู้ของมาสค์ไรเดอร์ทั้ง สิบสาม คน
Henshin
ธีมเรื่องเกี่ยวกับการแข่งขันของมาสค์ไรเดอร์ที่จะต้องปะทะกันเพื่อเหลือรอดเพียงหนึ่งเดียว ผู้นั้นจึงจะได้สิ่งที่สมดังปรารถนา ในที่นี้จะพูดถึงซีรีส์ ห้าสิบ ตอน การปะทะของ สิบสาม ไรเดอร์และ episode final เท่านั้น เดี๋ยวมาเล่าเรื่องย่อสั้นๆ สั้นจริงปะเนี่ย ในโลกอันสุดแสนสงบพ่อหนุ่มชินจิผู้ทำงานให้กับสำนักข่าว ที่แต่ละวันก็ดูจะไม่ราบรื่นสักเท่าไหร่ มาวันหนึ่งก็ได้ไปเก็บตลับปริศนามาอันนึงจากที่เกิดเหตุของคดีบุคคลหายสาบสูญไปแบบไม่ทราบสาเหตุ สิ่งนั้นทำให้ชีวิตของเขาต้องเปลี่ยนไปตลอดกาลจนชินจิที่อยู่ๆก็หลุดเข้าไปในกระจกและพบเจอกับปีศาจจนได้เจอกับเรนหนุ่มมาดขรึมจริงจังที่ได้ต่อสู้กับพวกปีศาจในโลกกระจกนั่นอีกด้วยโลกที่ทุกอย่างเหมือนปกติต่างกันแค่ว่าในนั้นทุกๆอย่างจะมีทิศทางตรงข้ามกับโลกจริงทั้งหมดแม้แต่ตัวอักษรก็กลับด้านและยังมีหญิงสาวคันซากิยุยที่เป็นคนที่มองเห็นการต่อสู้ในโลกกระจกคอยติดตามอีกทำให้ทั้งสามคนต้องเผชิญการต่อสู้ที่ยากจะคาดเดาอะไรครับเนี่ยเมื่อพ่อหนุ่มชินจิได้เข้าสู่วิถีการเป็นไรเดอร์ก็ไม่อาจจะหันหลังกลับจึงจะต้องเผชิญกับการต่อสู้ในโลกกระจกแบบ Battle Royale โดยจะมีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นที่จะเหลือรอดและสมพรปรารถนาเขาว่ามางั้นนะนะแต่ชินจิที่เห็นแบบนั้นก็ไม่ได้เห็นด้วยกับการต่อสู้และต้องการเพียงแค่ความสันติสงบสุขกลับมาเท่านั้นไว้ดูกันว่าพี่แกจะหยุดการต่อสู้ของไรเดอร์ได้ไหมโลกนี้มันช่างสับสนยิ่งนักในไทยเคยมีการออกอากาศในสถานีโทรทัศน์โมเดิร์นไนน์ทีวีซึ่งในตอนนี้ได้มีการนำมาฉายอีกครั้งในช่องแดงเด็กคลับที่มีมากันให้ชมครบๆทั้งห้าสิบตอนไปดูกันได้เลยเด้อตอนเด็กจะต้องมีเหมือนผมบ้างแหละที่ไปอุดหนุนร้านป้าข้างโรงเรียนสะสมการ์ดแปลงร่างให้ครบสิบสามใบอ่ะใช่ไหมครับเพื่อน